สวัสดีค่ะ วันนี้เอาใจคนรักต้นไม้หรือสายมูเตลูมาทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาชมต้นไม้ที่ปลูกไว้ในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลร่มเย็นเป็นสุขนะคะ แถมน้ำตกน้อยๆเอาไว้เสริมฮวงจุ้ยด้วยค่ะ เริ่มแรกเริ่มจากต้นลิ้นมังกรนะคะ เชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีงามทั้งหลายให้เจ้าของบ้าน นอกจากนี้ต้นลิ้นมังกรยังช่วยกรองอากาศภายในบ้านได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ ตามมาด้วยต้นกวักมรกตนะคะ เชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่เรียกเงินทองเข้าบ้าน และสามารถช่วยกรองอากาศภายในบ้านได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยต้นวาสนานะคะ เชื่อว่าใครปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้าน จะทำให้เจ้าของบ้านมีวาสนามีความสุขค่ะ ต้นไผ่กวนอิมนะคะ เป็นต้นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าถ้าปลูกต้นไผ่กวนอิมไว้ในบ้าน จะทำให้บ้านสงบสุขแถมนำพลังบวกเข้าบ้านอีกด้วยค่ะ ต้นใบเงินเชื่อว่าเป็นต้นไม้สำหรับความโชคดี ถ้าปลูกไว้ในบ้านจะนำความโชคดีด้านการเงินมาให้กับเจ้าของบ้าน นอกจากนี้ต้นใบเงินยังเป็นต้นไม้พลังบวกอีกด้วยค่ะ ต้นกุหลาบหินเป็นตระกูลเดียวกับต้นใบเงิน เป็นต้นไม้พลังบวก แถมเพิ่มความสวยงามให้บ้านด้วยค่ะ ดอกเปปเปอร์ไวท์ ดอกไม้แห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ต้นโกสุน ต้นไม้แห่งบารมี ช่วยให้คนในบ้านร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ต้นโป้ยเซียน เชื่อว่าต้นโป้ยเซียนจะทำให้คนในบ้านมีความสุข พร้อมนำโชคลาภเงินทองมาให้เจ้าของบ้านด้วยค่ะ ต้นกล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง ความรักและความสง่างาม ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ